กลับเข้าสู่เนชั่นสุดสัปดาห์นะครับท่านผู้ชมครับพี่ก๊อฟท่านผู้ชมเมื่อก่อนผมเคยแซวว่า
ครับ อืม
การเมืองบ้านเราเนี่ยมันมีตำแหน่งแปลกๆหลายอย่าง
ครับ
คือถ้าเกิดเป็นต่างประเทศเขาจะเป็นตำแหน่งทางการแต่บ้านเรามีอะไรนะที่ปรึกษาหัวหน้าสาหัวหน้าครอบครัว
อืม ครับ
ครูใหญ่
อืม
บางทีตำแหน่งแบบไม่เป็นทางการเขาไม่ได้ตั้งเองด้วยแล้วก็เรียกเรียกกันว่าอะไรผู้นำจิตวิญญาณ
ผู้นำจิตวิญญาณ
ซึ่งซึ่งตำแหน่งต่างๆเหล่านี้ต่างประเทศเขาไม่มีกันนะ
ครับ จริงๆแล้ว <coughs> มันมีตำแหน่งที่ที่น่าตกใจกว่านั้นตอนที่มีการต่อสู้ทางการเมืองม็อบบนท้องถนนเนี่ยเขาเรียก
ครับ ครับ
ผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญ
โอ้โห
ตอนนั้นเนี่ยคำนี้ก็ค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงนะว่าจะบันตีความถึงไหน
ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีอย่างนี้ครับ ผู้มีบารมีเหนือพรรค
โอ้โหอันนี้ไงบางคนบอกผู้นำจิตวิญญาณผู้มีบารมีเหนือพรรค
อืม ครับ
<laughs> คืออาจ <coughs> อาจจะไม่ใช่ตำแหน่งแบบอย่างเป็นทางการแต่ว่ารู้กัน
ครับ อืม
นะครับแต่ถามใครใครก็ไม่ค่อยบอกว่ามีนะ
ผู้มีอำนาจตัวจริง
ครับ
<laughs> แสดงว่ามีผู้มีอำนาจตัวปลอม
เออ ก็อาจจะเรียกว่าเป็นที่ปรึกษาอยู่ห่างๆ
<laughs> ครับ
ทีนี้เขามีการไปทำโพลครับปรากฏว่าเขาจะบอกจริงไม่จริงไม่รู้
อืม ครับ
แต่ถ้าดูโพลคนเชื่อว่ามี
อืมคืออันนี้เราพูดถึงความเชื่อนะฮะ
ครับ
ซึ่ง <coughs> จากเบรกหนึ่งที่เราเกริ่นนำไปเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับคุณทักษิณเนี่ยแน่นอนว่าผลอีกด้านหนึ่งที่มันเกิดกับพรรคเพื่อไทยเขาเนี่ยก็คือว่าคนเนี่ยก็มองว่าพรรคการเมืองเนี่ยมีผู้มีอิทธิพลเหนือพรรค
ครับ โอ้โหอ่ะนี่ดูตัวเลขเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ถูกไหมครับ อืม
เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะเชื่อว่าเพื่อไทยมีฮะ
ครับ ครับ
พรรคอื่นก็มีนะไม่ใช่ไม่มีแต่สัดส่วนมันน้อยกว่าเพื่อไทยเยอะเลย
อืมนี่นะฮะ
นะครับ
อันนี้เป็น ไอ เอฟ ดี Poll นะครับอของ
ฮะ
สถาบันการสร้างชาตินะครับของดรแดนแคนดูนะครับ
ฮะ
ดรเกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์นะครับ
ครับ เพื่อไทย เก้าสิบสี่ ภูมิใจไทย เก้าสิบสอง รวมไทยสร้างชาติ แปดสิบห้า พลังประชารัฐ แปดสิบห้า
ครับ
ชาติไทยพัฒนา แปดสิบสาม ประชาธิปัตย์ แปดสิบสอง ประชาชาติ แปดสิบเอ็ด ประชาชนก็ยัง หกสิบแปด
พรรคประชาชนนี่ต่ำสุดใช่ไหมฮะ
ฮะต่ำสุดแต่ถ้าเกิดดูจากตัวเลขอ่ะหกสิบแปดก็เกือบเจ็ดสิบ
อืม ครับ
คือพูดง่ายๆคนไทยไม่เชื่อว่าไม่มีพรรคไหนในประเทศที่ไม่มีผู้มีอิทธิพลเหนือพรรค
ครับ อืมเนี่ยนะฮะแล้วก็ประเด็นที่สองคือ นะฮะท่านคิดว่ารัฐบาลตัดสินใจโดยถูกควบคุมจากกลุ่มผู้มีอิทธิพลเหนือพรรคหรือไม่เห็นด้วยเกินครึ่งนะฮะ
ครับ อืม
ห้าสิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับเออ
นะครับนี่ก็ถือว่าเยอะ
ครับ
มันก็ส่งผลให้คนเนี่ยไม่ค่อยไว้วางใจ
อืม
ในเวลาที่พรรคการเมืองเนี่ยเข้ามาบริหารเพราะว่ามันก็จะมีอำนาจซ้อนอำนาจอยู่นะครับ
ครับ อ่าก็เนี่ยครับบอกไม่ไว้วางใจว่าจะทำในสิ่งที่ถูกต้องตั้งตั้ง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืมอันนี้ถือว่าน่าสนใจนะครับเป็นเป็นโพลที่น่าสนใจทีเดียว
ฮะ ครับอีกอันนึงเหมือนกันก็บอกว่าโดยปกตินะเวลาทำการเมืองคนก็จะไม่ค่อยเชื่อกันอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าองค์กรทางการเมืองตอนนี้คะแนนมันดิ่งไปเลยฮะ
อืม
คนไทยไม่ค่อยเชื่อ
ครับ
โอ้โห
คือเราหยิบโพลนี้มาเนี่ยเป็นโพลล่าสุดนะฮะของ
ครับ
สถาบันพระปกเกล้าคือจริงๆจะเรียกโพลมันก็ไม่เชิงขนาดนั้นเป็นเป็นงานวิจัยมากกว่าทีนี้ที่ความน่าเชื่อถือคืออย่างนี้ครับเขาเก็บมาข้อมูลเนี่ยมายี่สิบกว่าปีนะครับ
ครับ โอ้โห
อ่ายี่สิบสองปีมั้ง อ่าเราโฟกัสมาที่ อาจารย์ถวิลวดีบุรีกุลนะครับตอนนี้เป็นรองเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้านะครับ
ครับ ฮะ
คือไปคือเอาตัวงานวิจัยเมื่อสักครู่เนี่ยที่เราเล่าให้ฟังเนี่ยมาวิเคราะห์ว่าการเปลี่ยนรัฐบาลรอบนี้มันจะนำไปสู่เสถียรภาพจริงหรือไม่เพราะว่าตอนนี้ไม่มีการเอาตัวเลขมาดู
อืม ครับ
คนที่โหวตให้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยสามร้อยสิบเก้าเสียงนี่คือเยอะมากนะ
อืมใช่ครับ
แล้วตอนนี้ยังจะมีประชาธิปัตย์ไปร่วมอีก
ถ้าถ้ามาแบบนี้นะแล้วแต่ถ้าพรรคบางพรรคมาบางพรรคอาจจะไปมั้งครับเสียงอาจจะต่างจากเดิมไม่ค่อยเท่าไหร่
ครับ <laughs> เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเสถียรภาพทางการเมืองเนี่ยอาจารย์เขาบอกว่า ถ้าดูตัวเลขเนี่ยมันก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่เสถียรภาพทางการเมืองจริงๆเนี่ยมันต้องมีหลายปัจจัย
ครับ อืม
นะครับเช่นเป็นความมั่นคงในระบบการเมืองการทำงานของรัฐบาลมีประสิทธิผลประชาชนมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางการเมืองและกลุ่มคนต่างๆในประเทศเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีคือไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน
ครับ คือคือพี่ก๊อฟกำลังจะบอกว่าตัวเลขในอาจารย์กำลังจะบอกดีกว่าตัวเลขในสภาก็คือเรื่องหนึ่งอันนี้มั่นคงแน่ๆแต่ถ้าในบริบทอื่นๆที่ไม่ใช่ตัวเลขการโหวตในสภาการมีส่วนร่วมภาคประชาสังคมของประชาชนของ
ครับ ใช่ ใช่ ครับ อืม
องค์คาพยพต่างๆในสังคม
ครับ
มันไม่ได้ไปทิศทางเดียวกันกับตัวเลขในสภา
ใช่ครับอาจารย์เขาก็เลยสรุปเบื้องต้นว่าพิจารณาจากความหมายและปัจจัยนะฮะของเสถียรภาพทางการเมืองในทางในทางวิชาการนะ
ครับ
ในทางรัฐศาสตร์หรือในทางสากลเนี่ยประเทศไทยยังอยู่ห่างไกล
โอ้โหครับแล้วบอกว่าสภาเองเนี่ยนะหลายคนบอกแก้ปัญหาประเทศเข้าไปแก้ในสภามีอะไรไปคุยกันในสภาปรากฏความเชื่อมั่นในสภาเรี่ยดินไปแล้วท่านผู้ชมครับ
นะฮะ อ่า ครับ อืม ใช่ใช่ นะฮะ ในส่วนของสภาเนี่ยเป็นสถาบันเดิมเนี่ยคือสำรวจตลอดมา
ครับ
ยี่สิบสอง ปีเนี่ยความเชื่อมั่นก็ไม่ค่อยสูงอยู่แล้วก็คือประเทศไทยเนี่ยก็แปลกมองนักการเมืองในภาพเป็นภาพลบนะ
ครับ ฮะ ภาพลบมาอย่างนั้นเถอะ
อ่า นะฮะทั้งทั้งที่เราก็ไปเลือกตั้งกันบ่อยๆนะครับเขาบอกว่า
ครับ
ยี่สิบสอง ปีที่แล้วนะความเชื่อมั่นเนี่ย ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ก็เกือบหกสิบก็ก็ไม่แย่นะพี่ก๊อฟไม่แย่
อ่าก็คือยังเกินครึ่งแต่เขาบอกปัจจุบัน
ครับ
ยี่สิบสอง ปีให้หลังเหลือ ยี่สิบเก้าจุดสาม ฮะ
ถ้าจากห้าสิบเก้าตีกลมคือหกสิบ ยี่สิบเก้าตีโอ้โหมันหายไปครึ่งหนึ่งอะความเชื่อมั่น
ฮะ
และถ้าสามสิบเต็มร้อยนี่สอบตกนะ
นี่นะฮะ ใช่ครับ
เออแต่แต่ต้องบอกไม่ใช่รัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งสอบตกนะเห็นเดี๋ยวภาพข้างหลังเดี๋ยวท่านผู้ชมจะงงแต่หมายถึงความเชื่อมั่นในสถาบันรัฐสภามันหายไป
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะ
อ่าทีนี้สิ่งที่จะมา จะมาเติมนะครับหรือจะมาท้าทายรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊ง
ครับ ฮะ
นะครับที่กำลังฟอร์มคอรมอกันอยู่เนี่ยก็คือเราต้องย้อนไปดูคะแนนนิยม
ครับ
นะครับของรัฐบาลคุณเศรษฐา
ฮะ
อ่าช่วงคือก็คือช่วงปลายนะครับเขาบอกว่าคะแนนนิยมเนี่ยมีปัญหาและก็ได้คะแนนน้อยที่สุดเนี่ยจากปัจจัยหลายประเด็น
อืม
หนึ่งก็คือการแก้ปัญหาเศรษฐกิจอันนี้โจทย์ยากเลย
ครับยากยากมากฮะ
นะครับราคาน้ำมันยาเสพติดผู้มีอิทธิพล การทุจริต การแก้ปัญหาความขัดแย้งในจังหวัดชายแดนภาคใต้และการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
เอ่อถ้าพูดแบบนี้ก็ทุกเรื่องแหละครับ
ทุกเรื่อง
ที่รัฐบาลบอกว่าจะทำแปลว่าประชาชนไม่ค่อย happy เท่าไหร่
ครับจริงๆถ้าเราดูเนี่ยนะฮะจาก
นะฮะ
หน้าจอเราอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ย
ครับ
ปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาที่คุณทักษิณพูดในงาน Vision for Thailand นะ
อ๋อเออใช่
ยกเว้นปัญหาภาคใต้เรื่องเดียวที่ไม่ได้พูดนะครับ
ฮะเพราะที่เหลือพูดหมดเลยนะอะไรที่มันอยู่ใต้ดินเอามาไว้ข้างบนการปัญหาค่าครองชีพการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจจะทำยังไงใส่เงินเป็นระบบแกพูดหมดนะครับ
อ่า อืม ครับ อืม ครับ ใช่ครับทีนี้ย้อนไปยี่สิบสองปีที่แล้วเนี่ยมันก็เป็นรัฐบาลคุณทักษิณนะ
ฮะ
นะฮะ ตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลเคยได้รับความเชื่อมั่นจากประชาชนเนี่ย หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ
หกสิบเก้านี่เกือบเจ็ดสิบนะอันนี้สูงมากนะฮะ
ใช่ถือว่าสูงมากแต่พอระยะหลังเนี่ยก็คือช่วงปลายรัฐบาลคุณเศรษฐา
ครับ
แล้วก็จริงๆมันมาตั้งแต่ช่วงปลายรัฐบาล
พลเอกประยุทธ์นะฮะ
พลเอกประยุทธ์แล้ว ตกต่ำมาโดยตลอดนะครับก็เลยเหลือเพียง ยี่สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ
จากเจ็ดสิบ
ความเชื่อมั่น อืม
เอาจริงๆเจ็ดสิบเหลือยี่สิบเนี่ยมันจะห้าสิบเข้าไปแล้วเนี่ยนะฮะเยอะมากเลยท่านผู้ชม
ใช่ ฮะ
ทีนี้คำถามก็คือว่าถ้ามันลดไม่เป็นไรอันนี้ประชาชนคือมันเป็นความรู้สึกประชาชนไปแล้วคำถามคือเนี่ยฮะฉากหลังเรารัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊ง
ครับ อืม ครับ
หนึ่งเนี่ย จะฟื้นยังไงความเชื่อมั่นประชาชนโจทย์และโจทย์ยากด้วยเพราะเมื่อกี้ที่พูดมา
อืม นี่แหละ ครับ
การแก้ไขรัฐธรรมนูญปัญหาปากท้องยาเสพตรงยาเสพติดราคาไฟฟ้าน้ำมันอะไรพวกนี้เนี่ยฮะมันจะทำได้เหรอฮะ
อืม ครับถ้าเราย้อนไปดูเมื่อสักครู่นี้ที่เราพูดก็คือว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นเสถียรภาพ
ครับ
เป็นปัจจัย เกื้อหนุนเสถียรภาพเนี่ยก็คือการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนซึ่งคุณอุ๊งอิ๊งก็ดูเหมือนจะอ่านตรงนี้ออกก็มาบอกว่า
ฮะ
ในวันที่รับตำแหน่ง
ครับ
นะครับนายกนะครับอย่างเป็นทางการเนี่ยก็บอกว่ามุ่งหวังที่จะประสานพลังของคนทุกรุ่นประสานพลังของบุคคลที่มีความสามารถในประเทศไทยจากทุกภาคส่วน ทั้งคณะรัฐมนตรีพรรคร่วมรัฐบาลข้าราชการเอกชนและพี่น้องประชาชนเนี่ยมาร่วมกันแก้ปัญหาประเทศ
ครับ
ทีนี้จุดนี้แหละมันก็เลยนำไปสู่ ประเด็นที่ทุกคนจับตามองคือโฉมหน้าครม.
ของครม.นะครับ
นะฮะ อืม
คือในครม.เองท่านผู้ชมครับตอนนี้เหมือนจะนิ่งแต่หลายคนบอกว่าน้ำนิ่งน่ะมันไหลลึก
ครับ
<laughs> ไอ้ที่ลึกๆเนี่ยแปลว่ามันยังไม่จบสิครับ
มันยังไม่จบฮะ
แต่ส่งชื่อเรานะ
ส่งชื่อหมดแล้วตอนนี้ส่งชื่อหมดแล้วแล้วก็อยู่ในขั้นตอนการตรวจคุณสมบัติ
ฮะ ครับ
ประเด็นก็คือว่า มันมีข้อสังเกตนี้ครับก็คือพรรคร่วมเนี่ยส่วนใหญ่จะส่งชื่อเดิม
ฮะ
นะฮะโอเคมันมี
หลายหลายหลายพรรคอ่ะ
มันมีสองพรรคกันแหละที่มันมีปัญหาก็คือพลังประชารัฐที่เรามีปัญหากันมาตลอดสัปดาห์ที่เห็นอยู่แล้วนะฮะว่าเอ๊ะตกลงใครส่งใครไม่ส่งสุดท้ายเนี่ยวันศุกร์
ครับ ครับ
นะครับบิ๊กป้อมลุงป้อมเรียกประชุมส่งชื่อเดิมนะส่งชื่อเดิมก็คือย้อนกลับไปเป็นโผเดิม
ใช่ ครับ
ก็เหมือนกับทุกพรรค กับอีกส่วนหนึ่งคือจำจำเป็นต้องเปลี่ยนก็คือรวมไทยสร้างชาติเพราะว่าตำแหน่งเขาว่างอยู่ตำแหน่งหนึ่งก็เขาก็สลับเอาคนใหม่เข้าไป
ครับ ฮะ
แต่ประเด็นคืออย่างนี้ครับพรรคร่วมนำโดยภูมิใจไทยนะยื่นชื่อเดิม
ครับ
รวมไทยสร้างชาติที่เปลี่ยนที่บอกชาติไทยพัฒนาชื่อเดิมประชาชาติชื่อเดิมพลังประชารัฐสุดท้ายส่งชื่อเดิม
ครับ
ก็เหลือแต่เพื่อไทย
เออ
ที่มีการปรับแน่นอน
ก็น่าปรับหลายเก้าอี้ด้วยเพราะมีทั้งเก่าไปใหม่มานะฮะ
ครับทีนี้ ฮะทีนี้มันมีประเด็นที่เขาวิจารณ์กันอย่างนี้ครับ ชื่อเดิมนี่อันตรายนะ
คือตอนแรกเนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้าก็เขานั่งเป็นรัฐมนตรีกันมาเป็นปีแล้ว
ครับ
หรือบางท่านนั่งกันมาหลายสมัยแล้วด้วยไม่เคยมีปัญหา
อืม
แล้วทำไมส่งชื่อเดิมรอบนี้ไม่ได้เหรอพี่ก๊อฟ
นี่แหละเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญได้สร้างบรรทัดฐานใหม่ขึ้นมานะครับคือมาตรฐานจริยธรรมซึ่งเดิมเนี่ยเป็นนามธรรม
ครับ อืม
ตอนนี้ก็ยังเป็นนามธรรมอยู่แต่ปรากฏมันมีคำวินิจฉัยเนี่ยไปค้ำคอไว้ละ
ครับ อืมอ๋อของของที่ท่านเศรษฐาเสนอแล้วคุณพิชิตเนี่ยนะฮะแล้วก็หลุดไปกลายเป็นว่าคือตอนนี้จะบอกไม่รู้ก็ไม่ได้ถ้าวินยูชนโดยทั่วไปยังรู้
ใช่ฮะ ใช่ฮะ อืม
ท่านไม่รู้ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะฮะอันนี้มันเป็นมาตรฐานใหม่จริงๆแล้วก็กฎหมายคือหมายว่า
ครับ
บทสรุปทางกฎหมายไม่สามารถมาอ้างได้
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
อือ
ก็คืออย่างเช่นคุณพิชิตเนี่ยจะบอกว่าไม่ผิดเลยเพราะอัยการสั่งไม่ฟ้องไม่ได้เพราะวิญญูชนไม่เชื่อ
ฮะ ไม่ได้ นี่ไง
อย่างเงี้ย
เออและและหลายคนถ้าเกิดวินยูชนไม่เชื่อท่านนี้จริยธรรมหรือสูงส่งหรือดีมันเขาไม่ได้ให้วินยูชนมานั่งโหวตกันด้วยนะ
อืม
ศาลท่านวินิจฉัยให้เลยว่าวินยูชนเชื่อหรือไม่เชื่อ
ครับ ทีนี้ ถ้าเดินหน้าตั้งไปนะเราก็ไม่รู้ว่าอ่ะจะมีการไปเขย่าโผกันอีกหรือไม่แต่มันมันมีการคาดการณ์อยู่สองอย่าง
ครับ ครับ
คือเดินหน้าตั้งไปเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญงานเยอะแน่
โอ้โห
คนคงไปร้อง
ครับ
คนมันพร้อมจะไปร้องอยู่แล้วเพียงแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ไปร้องเพราะยังไม่ได้ตั้ง
แล้วบางทีผมเห็นคนร้องไม่ได้คนฝั่งตรงข้ามด้วยนะแปลกแปลก
ฮะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีไล่ไล่คนนะคือมันมีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
ฮะ
คนกันเองเนี่ยแหละก็ไปร้องรัฐมนตรีที่เป็นที่รักษาการอยู่ตอนนี้เพื่อที่จะสกัดไม่ให้เป็น
ครับ นี่ไงผมว่าแปลกนะ
นะ ใช่ไหมฮะอีกเรื่องหนึ่งที่อันนี้ต้องชวนคุณอ๋องคุยว่ามันเป็นไปได้ไหมอยากชวนคุณผู้ชม ช่วยกันคิดด้วยเขาบอกบางพรรคเนี่ย
ครับ
สมมุติว่าเราอาจจะรอมีอำนาจอยู่
ครับ
ใช่ไหมฮะตอนนี้ก็เป็นแค่พรรคร่วมอาจจะอยากเป็นพรรคแกนนำเนี่ย
อืม
ผมก็ส่งชื่อเดิมไปวัดใจ
อ๋อ
แล้วก็สุดท้ายถ้าตั้งตามนี้ผมก็ส่งคนไปร้องอีกที
โอ้โห อันนี้
ก็คือเขาบอกวางยาวางยาเป็นไปได้ไหมวางยา
อันนี้เขาเรียกอะไรนะถ้าบางพรรคเขาเรียกหนอนหรือเปล่าส่งเข้าไปเพื่อรอวันแผลปริอย่างนี้เหรอฮะโอ้โหนี่มันจะหอกข้างแคร่เหรอฮะ
อืม
นี่นี่การเมืองไทยนะ
อ่ะทีนี้ก็มีคนบอกว่าคือเป็นทฤษฎีสมคบคิดนะ
ครับ
มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้เพราะว่าถ้าเผื่อคุณอุ๊งอิ๊ง โดนเหมือนคุณเศรษฐาเนี่ย
ครับ
เก้าอี้รัฐบาลเก้าอี้นายกเนี่ย
นายกเออ
ถ้าเผื่อจะไหลมันต้องไหลไปพรรคต่อไปแล้วนะ
ครับ
เพื่อไทยไม่มีแล้วนะ
อ๋อแล้วยังจริงๆยังเหลือคุณชัยเกษมนะ
ยังเหลืออีกคนนึงแต่ตอนนี้ไม่ได้ตั้งไงฮะเขาบอกเอามันสองครั้งแล้วมันต้องพอแล้วนะ
เออ อ๋ออาจจะขยับไปพรรคอื่นอีกทีหนึ่งเออนี่ไม่ทราบ
อืมไอ้จะมีคนรออยู่อีกหรือเปล่าจะมีการไปวางย้ายส่งชื่อเดิมไปเพื่อให้
โอ้โห
มีปัญหาในอนาคตหรือเปล่า
ครับก็ถ้าเหลือพรรคอื่นๆที่ร่วมรัฐบาลพรรคอันดับสองคือภูมิใจไทย
ครับ
รวมไทยสร้างชาติยังมีนะ
อืม
พลังประชารัฐยังมีนะ
ครับ
ประชาธิปัตย์ก็ยังมีนะเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเออแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าประชาธิปัตย์ไม่ทราบนะตอนนี้เป็นฝ่ายค้าน
ใช่ใช่ อืม ครับ ครับ
นะครับทีนี้เราไปนู่นเลยละกันนะครับท่านผู้ชมครับเพราะอย่างที่บอกไปว่าหลายท่านถ้าส่งชื่อไปอาจจะมีความสุ่มเสี่ยงไหม
ครับ
มีอยู่หลายท่านอ่ะท่านแรกเลยก็แล้วกัน จริงๆผู้กองธรรมนัสเป็นรัฐมนตรีว่าการอยู่แล้วนะ
ใช่ครับ
นี่ตอนแรกมีข่าวว่าจะไปรองนายกด้วยซ้ำไปนะพี่ก๊อฟ
อืม ครับทีแรกบอกว่าจะควบเลยเพราะว่ามีข่าวว่าบิ๊กป๊อตพัชรวาทเนี่ยอาจจะต้อง
ฮะ อาจจะหลุด
หลุดเก้าอี้ทีนี้เขาควบอยู่
ครับ
อ่าถ้าเป็นโควต้าเดิมก็ต้องควบด้วยเพราะว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยแกนนำพรรคเนี่ยจะต้องไปเป็นรองนายกหนึ่งคน
ครับ
นะครับส่วนใหญ่จะเป็นหัวหน้าพรรคแต่พลังประชารัฐเนี่ยหัวหน้าพรรคเขาไม่ได้เข้ามาเป็น
ครับ
รัฐมนตรีด้วยนะครับ
บิ๊กป้อมไม่ได้เป็นว่างั้นเถอะ
อ่าแต่ว่าตัวผู้กองธรรมนัสเนี่ยข่าวตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าน่าจะไม่รับตำแหน่ง
ครับ
นะครับอันนี้ก็น่าจะจบไปเรื่องจริยธรรมอะไรที่มีการกล่าวหาท่านเนี่ย
อ่า ครับตอนแรกมีหนึ่งในท่านแต่ท่านไม่เอาแล้วนะครับ
อ่า ครับ
อีกท่านหนึ่งอันนี้บอกมีข่าวมาแล้วก็บอกโอ้คนกันเองด้วยนะที่เป็นคนเปิดเรื่องนี้
อืม ใช่ คุณสันติพร้อมพัฒน์นะครับจริงๆเรื่องนี้ไม่ถ้าเป็นคอการเมืองจะทราบว่าไม่ใช่เรื่องใหม่
ครับ อืม
เป็นเรื่องที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจกันมาแล้ว
ครับ
แล้วก็เคยตรวจสอบกันมาอย่างหนักหน่วงท่านก็เคยชี้แจงแล้วล่ะว่าไม่จริงไม่จริงนะฮะ
ฮะ
เรื่องของอ่าการวุฒิการศึกษาของของท่าน
ครับ
นะครับตั้งแต่สมัยที่เรียนศึกษาอยู่ที่รามคำแหงทั้งตรีทั้งโทนะครับ
อ่า ครับ ก็
มีเรื่องการไปถอดชื่อโดนลบชื่อออกจากทำเนียบนักศึกษาอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับท่านก็บอกไม่ใช่ไม่ใช่ท่าน
อืม
ท่านชื่อสันติพร้อมพัฒน์
อ่า
แต่ชื่อแทนเนี่ยชื่อสารติพรหมพัฒน์คนละคน
อ่า คนละคน
ท่านชี้แจงแบบนี้นะนะฮะ
ครับ แล้วก็ตอนหลังท่านไปโรงเรียนถึงปริญญาเอกครับ
อือฮึ
มหาวิทยาลัยปิดนะฮะเพื่อไม่ไม่ใช่มหาวิทยาลัยรามคำแหงด้วยนะท่านก็บอกว่าอ้าวแล้ว
ครับ ฮะ
ท่านไปโรงเรียนเอกแล้วมันจะตรีโทจะมีปัญหาได้ยังไง
เออคือถ้าท่านไปถึงตรงนู้นแล้วเนี่ยแปลว่าตรีโทคือเวลาเราไปสมัครเรียนใช่ไหมครับแล้วก็ต้องเอาวุธไปยื่น
อ่า ครับ อืม
ถ้าเกิดสถาบันเขายังเออยอมรับได้ไม่น่ามีปัญหานะ
แสดงว่ามีปัญหาอ่า
อ่านี่ท่านสันติเป็นเรียกว่าอธิบายออกมา
ครับ ทีนี้ขอแทรกท่านสันตินิดนึง
ครับ
ท่านสันตินี่แกมีประเด็นเรื่องของการว่าแกอยู่ฝ่ายไหนเนี่ยนะในพลังประชารัฐอ่ะ
โอ้โหเห็นมีเสียงตามสายมาว่าอย่าเหยียบเรือสองแคม
อืม อืม <laughs> คือตัวแกเนี่ยไปอยู่บ้านป่าแต่ว่าภรรยาแกไปอยู่บ้านพะเยาหรือเปล่าฮะ
ครับ นี่ <laughs> ก็มีเสียงเตือนเตือนมาติงๆมาเออแต่ไม่แน่ใจว่าท่านจะได้ไปต่อหรือเปล่านะจากกรณีนี้
อืม ครับเพราะว่าโผ มันต้องเรียกว่าโผณเวลาไหนแล้วกันนะฮะโผณเวลาเสาร์อาทิตย์นี้หรือปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็คือว่า
ครับ ฮะ
ปีกของผู้กองธรรมนัสเนี่ยเอาเป็นว่าพรรคพลังประชารัฐแล้วกัน
ฮะ
ถึงแม้จะส่งสี่ชื่อเนี่ยแต่เขาบอกว่าได้แค่สอง
อืม
ได้แค่สองชื่อเนี่ยไม่มีคุณสันตินะ
ฮะ ครับนี่แหละที่บอกว่าให้จับตาดูแต่อย่างที่บอกไปโผคอรมออย่าไปเชื่อใครว่าแม่นร้อยเปอร์เซ็นต์ครับให้คิดไว้ก่อนเลยว่ามันเปลี่ยนได้ในนาทีสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับอีกท่านหนึ่งเอ๊ะจริงๆมางานวิชั่นด้วยนะคุณชาเออขอไปฮะคุณชาดา
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ ใช่ครับ คุณชาดา
นะ
ครับคุณชาดาก็มั่นใจเหมือนกัน
ครับ
นะครับเพราะว่าแกมีคดีต่างๆเกี่ยวกับแกและคนใกล้ชิดก็จริงแต่แกชนะหมดทุกคดีแกบอกนะครับ
ครับ เออ บอกผ่านมาแล้วไม่มีอะไรแต่
อืมอืม
แต่ก็บอกว่า <laughs> แม้กระทั่งว่าผ่านมาแล้วหลายคนอย่างกรณีคุณพิชิตก็บอกไม่มีความผิดทางกฎหมายนะ
อืม
ยังไปโดนจริยธรรมเลยฮะ
ครับแต่ว่าโอเคถ้าถ้าเราดูกรณีของคุณพิชิตเนี่ยคือแกมีคดีที่แกโดนมาก่อนคดีหนึ่งก็คือละเมิดอำนาจศาล
ครับ ฮะ
แต่ว่าคดีหลักในการให้สินบนตุลาการเนี่ยอัยการสั่งไม่ฟ้องนะครับทีนี้ศาลก็ไปมองว่า
ครับ
วิญญูชนเขาเขาไม่เชื่อแบบนั้นนะทีนี้
นี่ไงฮะ
ตัวของคุณชาดาหรือแม้แต่ท่านอื่นๆ
ครับ
ทุกทุกท่านที่ที่ยกมาเนี่ยนะครับประเด็นมันเป็นอย่างนี้ครับก็คือมาตรฐานจริยธรรมเนี่ยพอเราไปอ่านดูเนี่ย มันไม่ใช่ว่าตัวท่านกระทำนะ
เอ้า
มันเป็นว่าถ้าท่านไปคบค้าคนไม่ดีเนี่ยก็ไม่ได้นะ
โอ้โหคือต้องดีไปดีไปยันคนรู้จักเลยอ่ะ
ใช่ทีนี้การคบค้าเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นระดับไหน
ครับ
กรณีของท่านนายกเศรษฐาเนี่ยคือ ศาลไปมองเชื่อมโยงว่าโอเคถ้าไปคบแบบรู้จักอาจจะไม่เป็นไรแต่คบแล้วมาตั้งเป็นรัฐมนตรีอันนี้อาจจะไม่ได้แต่ว่ากรณีของของท่านท่านชาดาหรือท่านอื่นๆเนี่ย
ฮะ อ๋อไม่ได้ เออ ครับ
คนรู้จักที่คบค้าเนี่ย อาจจะมีปัญหากระทำผิดกฎหมายหรือถูกกล่าวหาอยู่แต่ไม่ได้ตั้งมานี่เป็นตำแหน่งการเมืองเนี่ยอาจจะไม่เป็นไรหรือเปล่า
ครับ ก็แต่เขาเรียกอะไรนะบางท่านรัฐมนตรีหลายท่านน่ะเคยอธิบายบอกเอ้าท่านเป็นคนดังน่ะไปงานไหนก็มีคนมาขอถ่ายรูปด้วย
อืม ครับ อืม
มันก็ไม่แปลกหรอกบางงานถ่ายเป็นสิบบางงานถ่ายเป็นร้อยมันจะมีคนดีบ้างคนไม่ดีบ้างแล้วท่านจะเลือกได้ยังไงล่ะพี่ก๊อฟ
อืม อืม <laughs> ใช่ อ่ะทีนี้มันก็อ่ะเราก็ไล่ไล่ไปดูนะอันนี้เป็นคนที่เป็นข่าวไปหมดแล้วนะครับทีแรกเนี่ยก็ไม่สื่อก็ไม่ค่อยกล้าเปิดชื่อแต่ว่าตอนนี้เราก็ถือว่าเป็นเรื่องสาธารณะเราไม่ได้กล่าวหาท่าน
อ่า อ่า ครับ
แต่ว่าเรามาบอกว่ามันมี
ท่านมี
คำถามถึงท่าน
อ่ามันมีประเด็นอยู่แต่หลายๆท่านก็อธิบายออกมาแล้วล่ะนะครับ
นะครับ ครับ อีกสองท่านก็คือท่านพัชรวาท
ครับ
นะครับซึ่งตอนนี้ก็ถ้าไม่มีชื่อเข้าครม.รอบหน้าก็ไม่เป็นไร
ครับ
นะฮะแต่ว่าถ้ามีชื่อเนี่ยก็จะถูกตั้งคำถามแล้วล่ะเพราะว่าจริงๆตอนที่ตั้งท่านทีแรกเนี่ยก็มีคนไปยื่นนะ
อ่า เรื่องนี้เลยป่ะฮะ
ทางท่านเสรีพิสุทธิ์ไปยื่น
ครับ
นะฮะไปยื่นว่าท่านพัชรวาทเนี่ยเคยเหมือนกับว่ามีคำสั่งให้ออกจากราชการกรณีสลายม็อบปีห้าหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนหลังเนี่ยมีการไปยกเลิกคำสั่งนั้นโดยคสช.
อืม ครับ ครับ อ่ะกับอีกท่านหนึ่งที่มีข่าวเข้ามาแน่ๆ
ครับ
คุณขิงเอกนัฏพร้อมพันธ์
ครับ
คือบอกไปนั่งตอนแรกไม่แน่ใจว่าจะช่วยหรือจะว่าการตอนนี้เหมือนจะชัดๆแล้วล่ะเพียงแต่ว่า
ว่าการนะครับ
จะไปว่าการเนี่ยแล้วจะมีประเด็นหรือเปล่าเรื่องนี้นะก็เป็นอีกหนึ่งท่าน
อืม อืมอืม เพราะว่ามีคดีเกี่ยวกับเรื่องชุมนุมทางการเมือง
ครับ
แล้วก็เรื่องอีกคนหนึ่งที่ไม่ค่อยเป็นข่าวก็คือท่านเพิ่มพูนชิดชอบซึ่งภูมิใจไทยเขายังยืนยันแล้วว่าส่งชื่อเดิมก็แสดงว่ามีชื่อท่านด้วย
ฮะ ครับ
ท่านก็จะต้องถูกตั้งคำถามเรื่องของการสั่งคดีบอสนะฮะอยู่วิทยานะครับก็คือบอสกระทิงแดงเนี่ยนะครับเพราะว่าท่านเนี่ยไปสั่งเห็นด้วยกับอัยการ
ฮะ ครับ อ่า
ที่สั่งไม่ฟ้องคุณบอสและท่านไม่ได้แย้งอันนี้เนี่ยปปชชี้มูลมาแล้วว่าผิดวินัยแต่ไม่ร้ายแรงนะฮะอันนี้เรายังไม่รู้ว่าเป็นยังไง
ไม่ฟ้องครับ ฮะ ครับ ฮะอ่ะเดี๋ยวเราพักครู่หนึ่งก็แล้วกันท่านผู้ชมครับหมายจริงๆก็มีอีกบางท่านเนี่ยนะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูก่อนกันแล้วกันว่าถ้ารัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งจะมาจริงๆ
นะครับ ครับ
จะมีใครมาเพิ่มใครมาเสริมใครมาเติมใครจะต้องไปหรือเปล่าแล้วที่เคยเรียกว่ามีความขัดแย้งกันมาก่อนหน้านี้
ครับ
เขาเรียกว่าสลายความขัดแย้งหรือกลืนคำพูดตัวเองช่วงหน้ากลับมาครับ
ครับ